กูถามจริงๆนะกูเคยหลอกกับใครสักปอไหมเนี่ย ปอที่แล้วให้กูเป็นพระ
ชื่อจริงมึงก็บอกเขาไป
แม่ทัพเติงขึงเติงขึงเติงกระนกปันเจาะกระเติงขึง
บอกชื่อพ่อมึงไปสิว่าพ่อมึงชื่ออะไร
จุนจุนจุนดอยเยาละมิมามาแล้วตัวฮีชีวะชีเวะมาแล้วกุจามาแล้วกุจามาพิบาเอ่ยนามสีภกามยักษ์ไข่ยงพิบาจุนจุนจุนดอยเยาละ
แล้วชื่อเล่นพ่อมึงเหรอวะ
ชื่อไอ้ตึง
เจ๊จริงจังเนี่ย
ตัวเมียกูมาเนี่ยมึงทำกับกูงี้กูลูกมีพ่อมีแม่ไหมตัว
เอาคนละที เฮ้ย มึงเล่นไปเนี่ยฮะเล่นไปเล่นไปเล่นไป เล่นไป โอ้โห อะไรวะน่ะ
คำเดียวเลยตัว
ว่า
ไม่ กูสงสัยไม่ทับเยี่ยอะไรชื่อเจ๋ง กูอยู่พม่า
มึงชื่อเจ๋งวะ ชื่อเล่นมึงชื่อเจ๋ง
ชื่อเล่นมันชื่อเจ๊
ชื่อจริงมึงก็บอกเขาไป
แม่ทัพเติงขึงเติงขึงเติงกระนกปันเจาะกระเติงขึง
นี่คือชื่อจริงของมัน
นี่คือชื่อจริง
บอกชื่อพ่อมึงไปสิว่าพ่อมึงชื่ออะไร
ชื่อพ่อเหรอ
เออ
เออ จุนจุนจุนดอยเยาละมิมามาแล้วตัวฮีชีวะชีเวะมาแล้วกุจามาแล้วกุจามาพิบาเอ่ยนามสีภกามยักษ์ไข่ยงพิบาจุนจุนจุนดอยเยาละ
แล้วชื่อเล่นพ่อมึงเหรอวะ
ชื่อไอ้ตึง
เดี๋ยวทำไมมันสั้นกว่าเดิมวะเนี่ย
โอ้โห แม่ชื่อยะไข่ยะเมาพบานี
มีชื่อเล่นไหม
ชื่อควร
ทำไมมาสั้นจัง
ของใคร รางวัลใครครับก่อน
มาบัตรรางวัลก่อน
มึงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ไก่เล่ารางวัลกูถามจริงๆนะกูเคยหลอกกับใครสักปอไหมเนี่ย ปอที่แล้วให้กูเป็นพระ
จะบ่นทำไมวะ
ขอบคุณครับ หลบดิ
เฮ้ย มือฉาบมึงดูหุ่นด้วยไอ้เบล
ตัดผมหน้าตบเหลือเกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับที่ตามมาให้กำลังใจแล้วก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย ขอบคุณครับแล้วก็มีแฟนคลับที่เข้ามาตั้งแต่หกโมงเย็นหกโมงครึ่งแล้วมานั่ง เดี๋ยวมึงคอยดูเถอะแฟนคลับชุดนี้ไม่เกินสามทุ่มหรอก เมา เมา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวย ของใครครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่วีนาขอให้ร่ำนี่ถามจริงพี่วีนาจะจำหน้าผมได้ไหม แม่งเป็น ไม่แต่งหน้าเป็นหมูเด้งเลย
ขอบคุณเขาเป็นภาษาพม่าสิวะ
จับมานะตีสมาโป
แปลด้วย
ขอบคุณขอให้พี่ร่ำรวย โอ้ฝั่งนู้นอีกขอบคุณครับ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ไก่รอแป๊บนึง
เออมึงไปรับรางวัลที่เรียบร้อยก่อน
รอแม่ทัพข้าแป๊บหนึ่ง
เจอกู ขอบคุณครับขอบคุณอ๋อขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอบคุณครับ ว่าจะขอกินหน่อยตอนนี้ต้มยำหมดแล้ว ไอ้ไก่
ว่าอย่างไงวะ
แน่เหรอ
อ่ะแน่สิ
มึงอย่าเหลี่ยมกับกูนะกูนี่เว้ยมือหนึ่งของตองอู
มึงเป็นใครกันวะ
อ้าวกูบอกชื่อไปแล้วไง
มึงชื่ออะไรบอกอีกทีนึง
เติร์เติร์กะเนาะปันยองกะเติร์ อย่ามาทำกูกูจำได้
อ้าวมึงจำได้กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่หว่า
มึงเหนียวกูก็เหนียวให้ไกล
มึงเหนียวจริง
แลกกันคนละที
เอาก็ได้
มาดิ
แล้วก็เข้ามา
สู้เขา
เฮ้ย โอ้
งง
ย
งงเนี่ยงงควายงง
เฮ้ย มึงเหนียวกันนี่หว่า
เหนียวเหมือนกันมาดิ
เอาเข้ามา ไอ้เบลกูเอง มาสักที
เฮ้ย
อะไร
ไอ้
ก็มันฟันไม่เข้าอ่ะ
ไอ้ตัวมันก็รู้กูเจ็บหลังอยู่ไอ้ แม่งเล่นจริงไอ้บิ๊กยังไม่เตะกูขนาดนี้เลยตัว
อ้าวก็เราเพื่อนกันเราเล่นกันได้ไงอยู่หลังเวทีกูเล่นมึงได้
โอ้ อยู่เพื่อนกันไม่เตะปากตายเลยอ่ะ
มึงก็สู้เขาดิสู้เลยดิ
เฮ้ยลิเกก็ต้องจริงจังดิ
มึงมัน นักเลงอยู่แล้วมึงอะ
ลิเกต้องจริงจังหน่อย
แลกกันฟันคนละที
เล่นกันฟันคนละที
มาดิ
เอาก็ได้
มึงฟันก่อน
มึงฟันก่อน
ไม่เอามึงฟันก่อน
ให้กูฟันก่อน
มึงฟันก่อนเดี๋ยวกูฟันที่หลัง
อ่ะ
มึงฟันก่อนตลอดแหละ มึงฟันก่อนตลอด
กู ไม่ใช่กู
มึงมึง
ไม่ใช่กูมึงเชื่อสิ
อย่ามานี่อย่ามาโยนให้คนอื่นไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ไม่ใช่กู
เออไม่ใช่ก็ดี
เอาให้ใครฟันก่อน
มึงฟันก่อน
อ่ะ
เร็วๆอีโหรออยู่
มีโอยแก้ว นี่ เอามาเล่นในเรื่อง
เอามาดิ
กูไม่ชอบนอกเรื่อง
สู้หน่อยดิ
หยิบดาบมา
สู้หน่อย
ก็บอกคนละทีไม่ใช่เหรอ
ฟันเนี่ยลิเกเขาฟันแบบเออเออเหมือนแรงเงี้ย
อ๋อ อ่ะหันหลังมา
มึงจะไปกลัวทำไมวะไอ้ไอ้ไอ้
อย่ากลัวดิเหนียวเหมือนกัน
ทำไมเล่า ก็เล่นลิเกจริงจังเนี่ย เอา
ไอ้ตัวเมียกูมาเนี่ยมึงทำกับกูอย่างงี้กูลูกมีพ่อมีแม่ไอ้ตัว
เอาคนละที เฮ้ย อ้าวมึงเตะมึงเตะกูเหรอ มึงเตะกูเหรอ
โอ้
มาไอ้เบลมึงลุกมามานี่มา
กูโดนมึงตีนเพื่อนกูยืนเฉย โอ้ใจหายใจคว่ำนะ
เจอเป็นไงบ้างวะ ไม่เป็นไรมึงเปิดดีแล้วมึงตัวเปิด
แม่งทำกับเติ้งเขิงตั้งกันเนาะ
ก็มึงตีกูก่อนน่ะ
อุ้ย
นี่แล้วเดี๋ยวก่อนนะ มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย
อะไร
คิดตั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่รู้หรือเปล่า
ไอ้ควายซื้อเองจะมาถามกูอีกบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่า
บ้าที่ไหนคือราคามันนี่ราคาเท่าไหร่รู้หรือเปล่า
เอาแล้วกูจะไปรู้ไหมกูไปกับมึงไงไอ้ตัว
ไอ้เบลมึงพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไอ้ตัวมึงพูดไม่รู้เรื่องก่อนไงเอา
คิดตั้นราคามันแพงถ้ามึงฟันกูเข้ามาเนี่ยคิดตั้นมันเป็นลายหมด
เอาลิเกจริงจังไง
มึงพูดจริงจังนะ
เอามาดิ
อ้าวงั้นเข้ามา อืม อืม เอา ให้มันเร็วหน่อยสิว่ามึงตั้งใจเล่นไม่เป็นยังไงให้เร็ว มึงเล่นไปเนี่ยฮะเล่นไปเล่นแรงเล่นแรง หัวหน้าเขาสั่งไว้กูเล่นกับมึงเร็วเร็วเล่นแรงเล่นเล่นแรง โอ้โห อะไรวะน่ะ
คำเดียวเลยตัว
ว่า
เฮ้ยพี่